เดี๋ยวพาไปแล่พยากรณ์อากาศสักนิดว่า
อ่า
ว่าอีเป็นบันพือกันบ้างจะได้ระมัดระวังกันสักนิดนะคะ ไปแล่ประกาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ เรื่องของการฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบน และก็คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนบนค่ะ จะมีผลกระทบในช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงค่ะที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยนะคะ ก็จะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาผาดผ่านภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และก็ภาคตะวันออก รวมทั้งมีพายุดิเพรสชันค่ะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลาง ลักษณะแบบนี้นะคะจะทำให้ในช่วงของวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนหลายพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากด้วยค่ะ
ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและก็สุราษฎร์ธานีส่วนพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักบางแห่งก็จะอยู่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงและก็จังหวัด
อืม
songkhla ครับดังนั้นทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากฝนตกหนักถึงหนักมากฝนตกสะสมและก็ลมกระโชกแรงซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากบริเวณที่ลาดเชิงเขาได้นะครับส่วนใครที่อยู่ริมเล่นะใครออกเรือออกอะไรแบบนี้นี่คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้นครับโดยอ่างฝั่งทะเลมีคลื่นอยู่ประมาณสองถึงสามเมตรนะครับความสูงของคลื่นบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรขอให้ชาวเรือในเดินเรือโดยความระมัดระวังในการเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่
อืม
สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ไปก่อนครับ
อืมช่วงนี้นี่ต้องบอกว่าต้องติดตามนะสถานการณ์ต่างๆนะคะ
อืม
โดยเฉพาะการประกาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยา โดยเฉพาะในโซนใต้ของเราก็แลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ
อืม ครับ
ก็ให้แล่ว่าก่อนที่อีทำอะไรนะแล่พยากรณ์อากาศกันสักนิดก่อนเพราะว่าช่วงนี้นะอย่างที่บอกคือตกทุกวันนะแล้วก็ตกหนักด้วยในบางพื้นที่บางที่
อืม อืม ใช่แล้วครับ
น้ำอาจจะไหลไม่ทันนะ
อืมอาจจะมีพื้นที่ที่น้ำท่วมขังอะไรแบบนี้นะเราจะได้เตรียมตัวกันรับมือได้ทัน
อืมครับ อ่าใช่ อืมแต่ว่าคนใต้นี่ไม่ต้องห่วงนะประสบการณ์มาก
เราก็ <laughs> เราค่อนข้างจะชินกับฝนนะบ่บ้านเราในฝนลุย
ค่ะแต่ว่าก็อย่าชะล่าใจเนาะอืมก็ถ้าว่ามันมีอ่ามีการเตือนมาแล้วก็ให้ทำตามเจ้าหน้าที่บอกด้วยค่ะ
อืม ใช่แล้วนะครับ